สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกิฟก็มาเซ็นสัญญานะคะ กับลูกค้าที่บ้านดุสิตพัทยาวิวนะคะ อันนี้คือจะเป็นที่แรกเนาะแล้วก็เดี๋ยวที่สองเราจะไปต่อกันด้วยพาราไดซ์พาร์คค่ะ Hello, good morning. I come to sign contract today.
Oh yeah, come on in.
Yes, I go this way.
I don't know how to get in.
ก็เดี๋ยวหนูไปเอารีโมทให้ 1.5 เดือนคือ 34,000เรื่องหนูต้องเก็บเพิ่มอีก10,000ก็เดี๋ยวบัญชีบริษัทหนูส่งโน้ตไว้ให้ในไลน์นะคะอันนี้จะเป็นบัญชีกสิกรค่ะ อันนี้เดี๋ยวหนูขอบคุณค่ะมาในเสร็จแล้วก็ถ้ามีอะไรก็คือติดต่อได้เลยนะเดี๋ยวหนูจะให้ช่างกับแม่บ้านเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวหนูแจ้งราคาแม่บ้านไปนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้ thank you ค่ะ
ขอบคุณนะ ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เคสนี้ก็คือปิดจ็อบแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ได้ถึงพาราไดซ์พาร์คกันแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเซ็นสัญญากับลูกค้ากันข้างบน ตอนนี้นะคะเราก็ได้เซ็นสัญญากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนทั้งสองที่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกิฟมีพาลูกค้าไปดูห้องต่อนะคะ ปล่อยเช่าได้เร็ว ปล่อยเช่าได้ไวติดต่อกิฟได้นะบาย